สำหรับในวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีและทักทายแฟนๆคอบอลชาวลูกหนังทุกท่านกันก่อนนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางคู่เด็ดๆที่ผมมีมาฝากกันทั้งหมด เจ็ด คู่เหมือนเช่นเคยนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาสรุปผลงาน เจ็ด คู่หน้าช่องของเราในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อน และสำหรับผลงาน เจ็ด คู่หน้าช่องที่ผมก็ได้ให้ไป ผลงานที่มาตามนัดและเวลานี้ก็สามารถทำกำไรเข้าเป้ามาแล้ว สาม ทีม แล้วก็เจ๊งไปเพียงแค่ สอง ทีมเท่านั้น ส่วนในเกมที่ทางฝั่งของเวเนซุเอลาจะต้องเจอกับทางฝั่งของทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาและเกมที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านชิลีก็จะต้องเจอกับทางฝั่งของทัพแซมบ้าบราซิลนั้น ณ เวลานี้ทั้งสองทีมก็ยังลงแข่งขันกันไม่จบเลยครับ โดยคู่ที่กำลังลงแข่งขันอยู่ครับ ก็จะเป็นทางฝั่งของอาร์เจนตินาที่ในตอนนี้พวกเขาก็บุกไปนำทางฝั่งของเจ้าถิ่น อย่างเวเนซุเอลาไปได้แล้วที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนใน สาม คู่ที่ทำกำไรเน้นๆตั้งแต่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ โดยในเกมคู่แรกก็เป็นทางฝั่งของกรีซที่ในนัดนี้พวกเขาก็ไปบุกลูบคมทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษมาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งกับเกมนัดนี้ครับผมก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างกรีซไป มันก็จะทำให้ผลงานของเราก็ยังคงชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆประเดิมคู่แรกไปเลยครับ เกมในคู่ต่อมาก็เป็นทางฝั่งของทัพตาไก่ฝรั่งเศส ที่ในเกมนัดนี้พวกเขาก็ระเบิดฟอร์มเก่งได้สำเร็จ โดยการบุกไปเอาชนะอิสราเอลมาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งซึ่งจากผลงานที่ออกมาก็ยังทำให้ในตอนนี้ทางฝั่งของทัพตาไก่ฝรั่งเศส ก็ได้ขยับขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังไม่พอครับกับผลงานที่ออกมา มันก็ยังทำให้ผลงานของเราในเกมคู่นี้ ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่ และสำหรับผลงานอีกหนึ่งคู่ ก็เป็นเกมที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านออสเตรียก็โชว์ฟอร์มโหด โดยที่พวกเขาก็กดประตูใส่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างคาซัคสถานไปแบบไม่ไว้หน้าถึงสกอร์ สี่ ประตูศูนย์ซึ่งในคู่นี้ก็เอาตามตรงนะครับว่ากับสกอร์ที่ออกมาเพียงแค่ สี่ ประตูของทางฝั่งเจ้าบ้านนั้น มันก็ยังน้อยเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับกับผลงานเพียงแค่ สี่ ประตูแบบนี้ มันก็ยังทำให้แนวทางของเราก็ยังคงชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่ และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ไม่ต้องการอยากจะพลาดคลิปดีๆที่ผมก็จะมีมาฝากกันในทุกวันแบบนี้ เพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดหัวใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้คลิปดีๆของศุภชัย ก็จะส่งตรงพร้อมเสิร์ฟมาถึงหน้าจอให้ดูกันแบบฟรีๆในทุกวันเลยครับ และในส่วนพี่ๆท่านใดอยากจะสมัครเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกัน กติกาก็สั้นๆง่ายๆเพียงแค่สมัครมาที่ ไลน์ ไอ ดี กับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัว ซึ่งในกลุ่มนี้นอกจากจะมีตัวทีเด็ด วี ไอ พี ที่ผมก็จะได้คัดมาฝากกันฟรีๆในทุกๆวันแล้ว หากพี่ๆท่านใดมีข้อสงสัย หรืออยากจะหาข้อมูลในการวิเคราะห์เพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์นี้เอามาไว้พูดคุยกันได้เลยนะครับ และสำหรับในช่วงนี้กับแนวทางที่ผมมีมาฝากกัน กับโปรแกรมประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง เจ็ด คู่ที่น่าสนใจก็จะมีเกมในศึกฟุตบอลถ้วยพระราชทานคิงคัพที่ทางฝั่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทยจะลงสนามหนึ่งคู่ และอีก หก คู่ที่เหลือก็จะเป็นเกมยูฟ่าเนชั่นลีกที่ก็ลงโม่แข่งกันอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งในส่วนของโปรแกรมในวันนี้ทั้งหมดจะมีเกมคู่ไหน และทิศทางที่ได้ให้ไปในวันนี้จะทำกำไรเข้าเป้าได้หรือเปล่านั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในตอนนี้เราก็ไปตามลุ้นตามเชียร์กับแนวทางทั้งหมดทั้ง เจ็ด คู่ของเรากันต่อเลยครับสำหรับเกมคู่แรกเราก็จะมาดูกันที่เกมฟุตบอลถ้วยพระราชทานคิงคัพที่ในปีนี้ก็จะไปจัดกันที่จังหวัดสงขลานะครับ โดยที่ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็จะพบกับทางด้านทีมชาติฟิลิปปินส์ โดยที่ราคาแมกกันในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา หนึ่ง จุดเจ็ดห้า และสำหรับผลงานของทางฝั่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับซึ่งในเกมฟุตบอลถ้วยรายการนี้ทางฝั่งของทัพช้างศึกก็ยังสามารถคว้าแชมป์มาได้แล้วถึง สิบห้า สมัยและทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็ยังเป็นทีมที่สามารถคว้าแชมป์ได้สูงสุดในเกมฟุตบอลถ้วยพระราชทานครับในรายการนี้ส่วนตัวผู้เล่นที่ทางฝั่งของกุนซืออย่างมาทาสดะอิชิเรียกมารับใช้ทีมชาติในทัวร์นาเมนต์นี้ตัวหลักๆก็จะมีทั้งชนาธิป สงกระสิน นิโคลัส มิเกลสัน วีรเทพป้อมพันธ์ เอกนิษฐ์ปัญญา สุภชัยใจเด็ดและสุพนัทเหมือนตาส่วนในรายของทางด้านสุภโชคสารชาติในตอนนี้ก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย สี่ สัปดาห์เป็นขั้นต่ำนะครับและถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในช่วง ห้า เกมของทางฝั่งทัพช้างศึกแม้ว่าผลงานในช่วงเกมในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทางฝั่งของทีมชาติไทยก็อาจจะทำได้เพียงแค่เก็บผลเสมอมา สอง เกมจากการที่ต้องเจอกับเกาหลีใต้และทางด้านทีมชาติจีนแต่สำหรับผลงานใน สอง เกมหลังทางฝั่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็ยังสามารถเก็บชนะมาได้ สอง เกมติดต่อกันโดยที่ในเกมนัดแรกครับก็เป็นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายที่ทางฝั่งของทัพช้างศึกก็เปิดบ้านเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ที่สกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่ในเกมนัดที่ผ่านมาก็จะเป็นเกมอุ่นเครื่องสามเส้าที่ประเทศเวียดนามแล้วผลงานของทางฝั่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็ยังสามารถเอาชนะเจ้าภาพเวียดนามไปได้ที่สกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนฟิลิปปินส์นะครับผลงานจากในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแถมยังไม่พอกับ ห้า เกมที่ว่ามาก็ยังมีถึง สี่ เกมที่พวกเขาก็แพ้มาทั้งอิรักเวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซียแต่สำหรับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาครับทางฝั่งของฟิลิปปินส์ก็ยังบุกไปเก็บผลเสมอมาได้จากเกมอุ่นเครื่องที่พวกเขาก็บุกไปเสมอกับทางฝั่งของทาจิกิสถานไปได้ที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์และถ้าหากว่าเราจะมาดูจากสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันในครั้งที่ผ่านๆมาผลงานจาก สิบ ครั้งหลังสุดที่คู่เจอกันทางฝั่งของฟิลิปปินส์ก็ยังไม่เคยเอาชนะทางฝั่งของทางด้านทัพช้างศึกทีมชาติไทยไปได้เลยแม้แต่เกมเดียวโดยผลงานทั้งหมดก็เป็นทางฝั่งของด้านทีมชาติไทยก็ยังเคยเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ถึง แปด เกมแล้วก็ยังมีเกมที่ทั้งคู่ก็เสมอกันไปอีก สอง เกมนะครับและสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันทางฝั่งของทีมชาติไทยก็เป็นฝ่ายเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ที่สกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มานะครับซึ่งในเรทราคานั้นก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งของด้านทัพช้างศึกทีมชาติไทยเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดห้า แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งของด้านทีมชาติฟิลิปปินส์เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าสอง และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศที่ออกมา กระแสในตอนนี้ก็ยังคงแบ่งเป็นสองทางนะครับโดยทางแรกก็ไปอยู่ที่ราคาเสมอกันส่วนอีกหนึ่งทางนั้นก็เอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างฟิลิปปินส์สำหรับในรายการนี้ทางฝั่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็อาจจะมีการเสริมตัวผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาช่วยทีมอยู่บ้างแต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันผลงานส่วนใหญ่ก็ดูจะเป็นทางฝั่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่ก็เป็นฝ่ายผูกขาดเก็บชัยชนะไปได้มากกว่าแถมในตอนนี้แม้ว่ากับเรทราคาไม่กั้นก็อาจจะเปิดมาให้สูงถึงราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็จริงแต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่ให้มาโอกาสที่ทางฝั่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ในเกมนัดนี้ก็มีโอกาสสูงเลยครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ทัพช้างศึกคึกแน่นอน มาต่อกันที่เกมในคู่ที่ สอง ก็จะเป็นเกมในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ โดยที่ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านบอสเนียก็จะรับการมาเยือนของทางด้านทัพอินซีเหล็กเยอรมัน และสำหรับราคาเมกาที่มาในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดไว้ที่ราคา หนึ่งจุดห้า ซึ่งในเกมคู่นี้ก็จะเป็นการเจอกันของทีมในกลุ่ม C นะครับ โดยในกลุ่มนี้ทั้งหมด สี่ ทีม นอกจากจะมีบอสเนียกับเยอรมันแล้ว อีก สอง ทีมที่เหลือในกลุ่มนี้ก็จะเป็นฮังการีกับทางด้านฮอลแลนด์ซึ่งถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานอันดับตารางคะแนนของกลุ่มนี้ ทางฝั่งเจ้าบ้านบอสเนีย พวกเขาก็รั้งเป็นอันดับที่ สาม ของกลุ่ม โดยที่ผลงานก็เก็บคะแนนมาได้เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้น ส่วนทางฝั่งทีมเยือนทัพอินซีเหล็กเยอรมันในตอนนี้ ผลงานของพวกเขาก็เก็บมาได้ทั้งหมด สี่ คะแนน เท่ากันกับทางฝั่งของฮอลแลนด์ แต่ประตูได้เสียของทางฝั่งทัพอินซีเหล็กเยอรมันนั้นดีกว่า ก็เลยทำให้ในตอนนี้ทางฝั่งของทีมเยือนก็รั้งเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม และถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านบอสเนีย พวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว โดยผลงานที่ทำได้ดีที่สุดก็เป็นเกมในนัดที่ผ่านมาครับ ที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายบุกไปเจ๊าให้กับทางฝั่งของฮังการีมาได้ที่สกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ ส่วนผลงานที่เหลืออีก สี่ เกมก่อนหน้า ทางฝั่งของบอสเนียก็ยังมีเกมที่แพ้มาให้กับยูเครนที่สกอร์สองประตูศูนย์ เกมต่อมาก็บุกไปแพ้กับทัพสิงโตคำรามอังกฤษมาอีกที่สกอร์สามประตูศูนย์ บุกไปโดนทางฝั่งอิตาลีเอาชนะมาได้อีกที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ และผลงานอีกหนึ่งนัดครับ ทางฝั่งของบอสเนียก็ยังบุกไปโดนทางฝั่งของอัศวินสีส้มฮอลแลนด์เอาชนะมาได้อีกที่สกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ และถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา ซึ่งจากผลงานของทางฝั่งทัพอินซีเหล็กเยอรมัน แม้ว่าพวกเขาก็จะยังไม่แพ้ใครมาแล้ว ห้า เกมติดต่อกันก็จริง แต่ทว่าในเกมที่พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ ทางฝั่งของทัพอินซีเหล็กก็ยังเก็บชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกม และพวกเขาก็ยังมีเกมที่เสมอไปอีก สาม เกมด้วยกันครับ และสำหรับผลงานส่วนใหญ่ที่ทางฝั่งของทัพอินซีเหล็กเยอรมันจะเก็บชัยชนะมาได้ ก็มักจะเป็นเกมที่พวกเขาก็ได้เล่นในลานของตัวเองมากกว่า โดยที่ผลงานใน สอง เกมล่าสุดครับ ผลงานของทางฝั่งทัพอินซีเหล็กเยอรมันก็ยังสามารถเปิดบ้านถล่มฮังการีไปได้ถึงสกอร์ห้าประตูศูนย์ และผลงานอีกหนึ่งนัด ทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังทำได้เพียงแค่บุกไปเจ๊าให้กับทางฝั่งของทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ไปที่สกอร์สองประตูต่อสอง และถ้าหากว่าเราจะมาดูจากสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของทั้งสองทีม ซึ่งจากสถิติที่ออกมาทั้งคู่ก็เคยเจอกันมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และผลงานครับแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่อง แต่ทางฝั่งของทัพอินซีเหล็กเยอรมันก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะบอสเนียไปได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่ง และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มานะครับ ซึ่งในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา หนึ่งจุดห้า แต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวขึ้นมา โดยก็ไหลไปที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านบอสเนีย เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสาม แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนทัพอีซีเหล็กเยอรมัน เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์สอง และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝั่งฝั่งต่างประเทศที่ออกมา กระแสในตอนนี้ก็ยังคงมีทิศทางที่เอ็นเอียงมาในฝั่งของทางด้านทีมเยือนทัพอินซีเหล็กเยอรมันมากกว่า แม้ว่าถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้ ราคาก็จะได้มีการขยับปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็จริง แต่ถ้าหากว่าจะให้ว่าตามฟอร์มในปัจจุบันแล้ว แม้ว่าผลงานของทางฝั่งทีมเยือนก็อาจจะมีสะดุดเสมอไปอยู่บ้าง แต่ถ้าเราจะไปลองย้อนดูผลงานเก่าๆ ในเกมที่ทางฝั่งของเยอรมันถูกยกให้มีเรทที่ไปต่ออยู่เกินที่ราคา หนึ่งจุดห้า ขึ้นไป เชื่อหรือไม่ครับว่าผลงานในเกมนั้นๆส่วนใหญ่ทางฝั่งของทีมเยือนก็มักจะเป็นฝ่ายเก็บชนะและกินราคาไปได้ทั้งหมดดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ทัพอีซีเล็กเด็ดสุด เกมในคู่ที่สามก็จะเป็นเกมในกลุ่ม C หนึ่งคู่นะครับซึ่งในคู่นี้เจ้าบ้านฮังการีทีมบ๊วยของกลุ่มก็จะรับการมาเยือนของทีมรองจ่าฝูงของกลุ่มอย่างอัศวินสีส้มฮอลแลนด์และถ้าหากว่าเราจะมาดูจากเรทราคาไมกันที่ให้มาในเกมนี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคาหนึ่งลูกซึ่งถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานในช่วงห้าเกมที่ผ่านมาผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านฮังการีพวกเขาก็ยังมีผลงานที่ไม่สม่ำเสมอเลยครับเพราะนอกจากที่ทางฝั่งของฮังการีจะเก็บชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วผลงานอีกสี่เกมที่เหลือทางฝั่งของเจ้าบ้านก็ยังมีเกมที่เสมอมาเพียงแค่เกมเดียวและพวกเขาก็จะแพ้ไปอีกสามเกมซึ่งผลงานในช่วงสองเกมหลังสุดของทางฝั่งฮังการีนอกจากที่พวกเขาจะมีเกมที่บุกไปแพ้กับทางฝั่งของทัพอีซีเล็กเยอรมันมาถึงสกอร์ห้าประตูศูนย์แล้วผลงานในเกมนัดล่าสุดทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ยังทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเจ้าให้กับทางฝั่งของบอสเนียไปที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์และถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างซึ่งจากผลงานในช่วงห้าเกมที่ผ่านมาทางฝั่งของทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ก็ยังสามารถเก็บชนะมาได้ถึงสามเกมส่วนผลงานที่เหลือก็ยังมีเกมที่เสมอมาหนึ่งเกมและก็มีเกมที่แพ้กับทางฝั่งของทัพสิงโตคำรามอังกฤษมาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในช่วงสองเกมที่ผ่านมานอกจากจะมีเกมที่ทางฝั่งของทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์จะเปิดบ้านถล่มบอสเนียไปได้ถึงสกอร์ห้าประตูสองแล้วผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังสามารถเก็บหนึ่งคะแนนสำคัญมาได้จากเกมที่ต้องรับการมาเยือนของทัพอีซีลีกเยอรมันซึ่งในเกมนั้นๆผลก็จบลงไปที่สกอร์สองประตูสองครับและถ้าหากว่าเราจะมาดูจากสถิติผลงานในการเจอกันของคู่นี้ซึ่งจากสถิติที่ออกมาก็ได้ชัดเจนที่สุดเลยครับเพราะนอกจากที่ทางฝั่งของฮังการีจะไม่เคยเอาชนะทางฝั่งของฮอลแลนด์ไปได้เลยโดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางฝั่งของฮอลแลนด์ที่ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านถล่มฮังการีไปได้ถึงสกอร์แปดประตูต่อหนึ่งและถ้าหากว่าเราจะดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มานะครับซึ่งในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดไปที่ราคาหนึ่งลูกแต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านฮังการีเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์ห้า แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนฮอลแลนด์เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดศูนย์ และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศที่ออกมากระแสในตอนนี้ก็ยังคงมีทิศทางที่เอ็นเอียงไปทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้กับเรทราคาแฮนดิแคปไมกันก็อาจจะได้มีการปรับตัวลงมาอยู่ก็จริงแต่ว่าถ้าเราจะลองย้อนไปดูสถิติผลงานทุกอย่างก็ดูจะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนนะครับที่พวกเขาก็ยังคงมีผลงานที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนและแม้ว่ากับกระแสในต่างประเทศที่ได้มาก็อาจจะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าแต่ในมุมมองของผมเองก็ยังกลับมองว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านฮังการีก็ไม่น่าจะต้านความแข็งแกร่งของทางฝั่งทีมเยือนอย่างอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ในเกมนัดนี้ได้ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ฮอลแลนด์แสนเพลิน มาต่อกันที่เกมคู่ที่ สี่ ซึ่งในเกมคู่นี้เจ้าบ้านสโลวาเกียก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของสวีเดนนะครับ และสำหรับราคาไม้กั้นในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกัน ซึ่งในเกมคู่นี้ก็จะเป็นการเจอกันของทีมในหัวตารางนะครับ เพราะทั้งสโลวาเกียและสวีเดนในตอนนี้ พวกเขาก็มีอยู่ หก คะแนนด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าเราจะมาดูจากอันดับตารางคะแนนในตอนนี้ ทางฝั่งของสวีเดนก็รั้งเป็นจ่าฝูงกลุ่ม เพราะพวกเขาก็มีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นสโลวาเกีย แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูจากสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันทั้งหมด ซึ่งจากสถิติผลงานที่ออกมาทั้งหมด สี่ ครั้ง ทางฝั่งของเจ้าถิ่นสโลวาเกียก็ยังไม่เคยเอาชนะทางฝั่งของสวีเดนมาได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นทางฝั่งของสวีเดนนะครับ ที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะสโลวาเกียไปได้ที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ และถ้าหากว่าเราจะไปดูจากผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา แม้ว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านสโลวาเกียก็อาจจะเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกมจาก ห้า เกมหลังสุด แต่สำหรับผลงานที่เหลืออีก สาม เกมนะครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านก็ยังมีเกมที่เสมอไป สอง เกม และพวกเขาก็มีเกมที่แพ้กับทางด้านยูเครนไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และสำหรับผลงานใน สอง เกมหลังสุด ทางฝั่งของสโลวาเกียก็ยังโชว์ผลงานได้ดีเลยทีเดียว เพราะนอกจากที่พวกเขาจะเก็บชัยชนะมาได้ สอง เกมติด จากการเอาชนะเอสโตเนียและอาเซอร์ไบจานมาได้ ผลงานใน สอง เกมที่ว่ามาทางฝั่งของเจ้าบ้านก็ยังสามารถเก็บ clean sheet มาได้ทั้งสองเกมเลยครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนสวีเดนในตอนนี้ และแม้ว่าผลงานจากสวีเดนในช่วง ห้า เกมหลัง พวกเขาก็จะเก็บชนะมาได้ถึง สาม เกมก็จริง แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานใน สอง เกมที่เหลือ ทางฝั่งของทีมเยือนสวีเดนก็ยังแพ้มา สอง เกมติด โดยทั้ง สอง เกมก็ยังเป็นผลงานที่ทางฝั่งของสวีเดนก็บุกไปแพ้กับทางด้านทัพโคนมเดนมาร์กมาที่สกอร์ สอง ประตูหนึ่ง ก่อนที่ในเกมนัดที่ผ่านมา พวกเขาก็จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านแพ้กับทางด้านเซอร์เบียไปอีกถึงสกอร์ สาม ประตูศูนย์ แต่ทว่ากับเกมที่ทางฝั่งของสวีเดนต้องเจอกับทีมรองๆใน สอง เกมหลัง ทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้ครับ โดยที่พวกเขาก็ยังสามารถบุกไปเอาชนะอาเซอร์ไบจานมาได้ที่สกอร์ สาม ประตูหนึ่ง ก่อนที่เกมนัดล่าสุดก็จะเปิดบ้านอัดทีมเยือนอย่างเอสโตเนียมาได้อีกที่สกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มานะครับ ซึ่งในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงเปิดเป็นที่ราคาเสมอกัน โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแบบแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านสโลวาเกีย เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสอง แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนอย่างสวีเดน เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์สาม และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศที่ออกมา กระแสในตอนนี้ก็ยังคงมีทิศทางที่เอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านสโลวาเกียมากกว่า แม้ว่าจากเรทราคาที่ให้มาในตอนนี้ โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงด้วยผลเสมอกัน มันก็ยังคงมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้อยู่นะครับ เพราะอย่างน้อยๆถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงานเก่าๆ ก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนสวีเดนนะครับ ที่พวกเขาก็ยังไม่เคยบุกมาเอาชนะทางฝั่งของสโลวาเกียมาได้เลย และยิ่งในตอนนี้ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้าน พวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครมาแล้วถึง สี่ เกมติดต่อกัน เพราะฉะนั้นในมุมมองส่วนตัวของผมแล้ว ถ้าจะหาทีมที่ได้เปรียบและก็น่าจะเป็นฝ่ายที่เก็บชัยชนะไปได้ ในมุมมองส่วนตัวของผมก็ยังคงยกให้ทางฝั่งของสโลวาเกียก็ยังคงมีภาษีที่ดีกว่าอยู่นะครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่สโลวาเกียเชียร์มัน เรามาดูกันต่อในเกมคู่ที่ ห้า ครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านตุรกีก็จะต้องรับการมาเยือนของด้านมอนเตเนโกร และสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปไม่กั้นในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า สำหรับในการเจอกันของเกมคู่นี้ก็จะเป็นการเจอกันของทีมในกลุ่ม ดี นะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้ สี่ ทีมก็จะประกอบไปด้วย ตุรกี มอนเตเนโกร ไอซ์แลนด์ และเวลส์ โดยที่ผลงานอันดับตารางคะแนนของทางฝั่งเจ้าบ้านตุรกีนะครับ ในตอนนี้พวกเขาก็รั้งเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม และก็มีอยู่ที่ สี่ คะแนน ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนมอนเตเนโกรตอนนี้ พวกเขาก็มีอยู่เพียงแค่ศูนย์คะแนนเท่านั้น และก็รั้งเป็นบ๊วยของกลุ่ม โดยในส่วนของทีมที่อยู่ในอันดับ สอง และอันดับที่ สาม ในกลุ่มนี้ ก็จะเป็นทางฝั่งของทางด้านเวลส์และไอร์แลนด์ตามลำดับเลยครับและถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้าน ซึ่งจากผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา ทางฝั่งของตุรกีก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สาม เกม แล้วพวกเขาก็ยังมีเกมที่พลาดท่า แพ้ให้กับทางฝั่งของทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์มาในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรอบสุดท้ายเพียงแค่นัดเดียว แล้วพวกเขาก็ยังมีเกมที่พลาดท่า แพ้กับทางฝั่งของทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์มาในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรอบสุดท้ายเพียงแค่นัดเดียว ส่วนผลงานอีก สอง เกมถัดมาก็เข้าสู่โปรแกรมในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกแล้วครับ โดยผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่น พวกเขาก็มีเกมที่บุกไปแบ่งแต้มจากเวลมาได้ที่สกอร์ ศูนย์ประตูศูนย์ ก่อนที่เกมนัดล่าสุด ตุรกีก็จะเปิดบ้านเอาชนะไอซ์แลนด์มาได้อีกที่สกอร์ สามประตูหนึ่ง และถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้าง แม้ว่าผลงานของมอนเตเนโกรพวกเขาก็อาจจะมีเกมที่เปิดบ้านเอาชนะมาซิโดเนียมาได้หนึ่งเกมก็ตาม แต่ทว่าผลงานของทางฝั่งทีมเยือนหลังจากนั้นอีก สี่ เกมต่อมา พวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชนะมาได้เลย แถมยังไม่พอกับผลงานที่พวกเขาทำได้ ก็ยังเป็นการพ่ายแพ้กับคู่แข่งไปทั้งหมด สี่ เกม โดยผลงานของมอนเตเนโกรที่ทำได้ทั้งหมด ก็มีเกมที่พวกเขาบุกไปแพ้กับทางฝั่งของเบลเยียมไปที่สกอร์ สองประตูศูนย์ เกมต่อมาก็เปิดบ้านแพ้กับทางฝั่งของจอร์เจียมาอีกที่สกอร์ สามประตูหนึ่ง นัดถัดมาก็บุกแพ้กับทางฝั่งไอซ์แลนด์มาอีกที่สกอร์ สองประตูศูนย์ และสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุดนะครับ ทางฝั่งของมอนเตเนโกรก็ยังเปิดบ้านแพ้กับทางฝั่งของทีมชาติเวลส์ไปอีกที่สกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง และสำหรับสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของคู่นี้ โดยผลงานในการเจอกันทั้งหมด สี่ ครั้ง ทางฝั่งของเจ้าบ้านตุรกีก็ยังสามารถเอาชนะมอนเตเนโกรไปได้ สอง ครั้ง และทั้งคู่ก็ยังมีเกมที่เสมอกันไปอีก สอง ครั้ง และสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุดที่คู่เจอกัน ทางฝั่งของตุรกีก็เป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะมอนเตเนโกรไปได้ถึงถิ่นที่สกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่มานะครับ ซึ่งในเกมคู่นี้เรทแรกก็เปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า แต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมา โดยก็ไปอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านตุรกี เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าสอง แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนมอนเตเนโกร เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าสาม และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศที่ออกมา กระแสในตอนนี้ก็ยังคงมีทิศทางที่เอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าถิ่นตุรกีมากกว่า ซึ่งในคู่นี้ก็ยังคงชัดเจนนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นกระแสในต่างประเทศก็ดี หรือแม้กระทั่งในการปรับตัวของเรทราคาที่ให้มา มันก็ยังคงชัดเจนว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านก็มีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้มากกว่า และแม้ว่ากับเรทราคาไม่กั้นก็อาจจะได้มีการปรับตัวไปสูงถึงราคา หนึ่งจุดห้า ก็จริง แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานในเกมที่ทางฝั่งของทีมเยือนมอนเตเนโกร ถูกมองว่าเป็นรองกับเรทราคานี้ ผลงานของทางฝั่งทีมเยือนส่วนใหญ่ก็มักจะโดนทางฝั่งของคู่แข่งเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ตลอดเลยนะครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ตุรกีของดีที่ต้องบอกต่อ เกมคู่ที่ หก ก็จะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไอซ์แลนด์กับทางฝั่งของทัพมังกรแดงอย่างทีมชาติเวลส์และสำหรับแฮนดิแคปราคาไม่กั้นก่อนเกมที่ให้มาในคู่นี้เรทแรกก็เปิดมาที่ราคาเสมอกันสำหรับเกมในคู่นี้ก็จะเป็นเกมในกลุ่ม ดี อีกหนึ่งคู่นะครับโดยที่ทางฝั่งเจ้าบ้านไอซ์แลนด์ในตอนนี้ พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ สาม แล้วก็มีเพียงแค่ สาม คะแนน จากเกมที่เปิดบ้านเอาชนะมอนเตเนโกรไปได้ที่สกอร์ สองประตูศูนย์ส่วนผลงานอีกหนึ่งนัดของทางฝั่งเจ้าบ้านก็เป็นเกมที่พวกเขาบุกไปแพ้กับจ่าฝูงของกลุ่มอย่างตุรกีมาที่สกอร์ สามประตูหนึ่งและสำหรับผลงานก่อนหน้า สาม เกมก่อนที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์นี้ ทางฝั่งของเจ้าบ้านก็ยังมีเกมที่แพ้กับทางด้านยูเครนกับฮอลแลนด์ส่วนผลงานอีกหนึ่งนะครับพวกเขาก็ยังสามารถบุกไปเอาชนะทัพสิงโตคำรามอังกฤษมาถึงถิ่นเบรมลีย์มาที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้าง ซึ่งจากในตอนนี้ทางฝั่งของเวลส์ผลงานของพวกเขาก็รั้งเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มครับ โดยผลงานที่ลงสนามไป สอง เกม ทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังเก็บมาได้ทั้งหมด สี่ คะแนน จากเกมในนัดแรกที่ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านแบ่งแต้มจากตุรกีมาได้ ส่วนผลงานอีกหนึ่งนะครับ พวกเขาก็ยังบุกไปเอาชนะมอนเตเนโกรไปได้ถึงถิ่นที่สกอร์สองประตูหนึ่งส่วนผลงานอีกที่เหลือ สาม เกมก่อนหน้า ทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังมีเกมที่เสมอมา สอง เกม และก็ยังมีเกมที่บุกแพ้กับทางฝั่งของสโลวาเกียมาอีกถึงสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มานะครับ ซึ่งในเกมนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาเสมอกัน โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำตอบแทนนั้น ถ้าเราได้เชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นไอซ์แลนด์เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์หก แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราได้เชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเวลส์เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศที่ออกมา กระแสในตอนนี้ก็ยังคงมีทิศทางและกระแสที่เอียงไปทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าสำหรับเกมในคู่นี้ ถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มา บวกกับกระแสของทิศทางในต่างประเทศ โอกาสที่ทั้งสองทีมจะจบลงด้วยผลเสมอกันนั้น ก็มีโอกาสสูงจริงๆ เพราะนอกจากปัจจัยในเรื่องของเรทราคากับกระแสต่างๆแล้ว ผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมที่พวกเขาก็มักจะทำได้เพียงแค่ผลเสมอมากกว่า เพราะฉะนั้นกับเกมในคู่นี้ผมก็ไม่ขอคิดนาน ก็เลยขอเลือกวางทางฝั่งเจ้าถิ่นกับเรทราคาไม่ก้านั้น ก็ให้เลือกจิ้มไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ไอซ์แลนด์ดินแดนเกาะสวรรค์ และก็มาถึงเกมคู่ที่ เจ็ด คู่สุดท้าย ซึ่งในเกมนี้ทางฝั่งของยูเครนก็จะต้องลงเล่นในสนามเป็นกลาง รับการมาเยือนของจอร์เจีย โดยที่เรทราคาแฮนดิแคปไม่กั้นก่อนเกมในคู่นี้ เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า และถ้าเราจะมาดูจากผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา ทางฝั่งของเจ้าถิ่นยูเครนในตอนนี้ พวกเขาก็เก็บชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวจากผลงานในช่วง ห้า เกมหลังสุด แถมยังไม่พอนะครับ ในเกมนั้นๆ ก็ยังเป็นเกมในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรอบสุดท้าย แต่หลังจากนั้นผลงานของยูเครนก็ยังมีเกมที่แพ้มาถึงสองเกม แล้วอีกหนึ่งเกมก็ยังเป็นเกมที่พวกเขาก็เสมอกับทางฝั่งของเบลเยียมมาเพียงแค่เกมเดียว ก็เลยทำให้ในตอนนี้ผลงานของทางฝั่งยูเครนกับทัวร์นาเมนต์ยูฟ่าเนชั่นลีกหนนี้ พวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บคะแนนมาได้เลยแม้แต่คะแนนเดียว โดยผลงานที่ทำได้ก็มีเกมที่เปิดบ้านแพ้กับทางฝั่งของแอลเบเนียไปที่สกอร์สองประตูหนึ่งก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดก็จะบุกไปแพ้กับทางฝั่งของสาธารณรัฐเช็กไปอีกที่สกอร์สามประตูต่อสองและถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้าง ซึ่งจากผลงานในช่วงห้าเกมที่ผ่านมาทางฝั่งของจอร์เจียก็ยังสามารถเก็บชนะมาได้ถึงสามเกม และพวกเขาก็ยังมีเกมที่แพ้กับทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปนมาในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรอบสุดท้ายเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนในผลงานทัวร์นาเมนต์ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกหนนี้ ผลงานของทางฝั่งจอร์เจีย พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชนะมาได้สองเกมติด จากการที่ทางฝั่งทีมเยือนก็มีการเปิดบ้านเอาชนะสาธารณรัฐเช็กมาได้ที่สกอร์สี่ประตูหนึ่งก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดครับ พวกเขาก็จะไปเอาชนะแอลเบเนียมาได้อีกที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ซึ่งจากผลงานที่ออกมาก็เลยทำให้ในตอนนี้ทางฝั่งของจอร์เจียก็รั้งไปจ่าฝูงของกลุ่ม โดยที่พวกเขาก็ทำไปได้ห้าประตูแล้วก็เสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มานะครับ ซึ่งในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา ศูนย์จุดห้า แต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวลงมาเหลือเพียงแค่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นยูเครน เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าเจ็ด แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างจอร์เจีย เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดแปด และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านจอร์เจียมากกว่านะครับ ซึ่งในเกมนี้ทางฝั่งของยูเครนก็อาจจะไม่ได้เปรียบทางฝั่งของทีมเยือนอย่างจอร์เจียเท่าไหร่นะครับ เพราะก็อย่างที่ได้บอกไปว่าในเกมนัดนี้ก็จะลงเล่นในสนามเป็นกลาง แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูจากผลงานในส่วนของราคาที่ก็ได้มีการปรับตัวลงมา โอกาสที่ในเกมนัดนี้จะจบลงด้วยผลเสมอกันอีกหนึ่งเกมนั้นก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียว เพราะนอกจากที่ในตอนนี้ผลงานของทางฝั่งจอร์เจียก็ยังคงดูดีกว่าทางฝั่งของยูเครนแล้ว และจากการที่ทั้งคู่เจอกันมาทั้งหมด ห้า เกม ทางฝั่งของยูเครนก็ยังไม่เคยทำผลงานเข้าเป้าให้กับนักลงทุนมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่จอร์เจียไม่เสียใจ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์แนวทางตัวเด่นๆที่ผมก็ได้คัดมาเจ็ดคู่ในวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะจบคลิปของเรากันนั้น เราก็มาสรุปแนวทางที่ผมได้ให้ไปกันสั้นๆกันอีกรอบกันก่อนครับ โดยที่ในเกมคู่แรกครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านทีมชาติฟิลิปปินส์ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยกับเรทราคาเมก้านั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า เกมคู่ที่สอง บอสเนียก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านทัพอินทรีเหล็กเยอรมัน ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนทัพอินทรีเหล็กเยอรมัน และกับเรทราคานั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า เกมคู่ที่สาม ฮังการีก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ ซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ และกับเรทนั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เกมคู่ที่สี่ สโลวาเกียก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านสวีเดน ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ครับ ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นสโลวาเกีย และกับเรทนั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคาเสมอกัน เกมคู่ที่ หก ตุรกีก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านมอนเตเนโกรซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นตุรกี และกับเรทราคานั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา หนึ่งจุดห้า เกมคู่ที่ หก ไอซ์แลนด์ก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านเวลส์ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นไอซ์แลนด์และกับเรทนั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า และกับเกมในคู่ที่ เจ็ด คู่สุดท้าย ทางฝั่งของยูเครนก็จะพบกับทางด้านจอร์เจีย ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของจอร์เจีย และกับเรทนั้นก็ให้เลือกลองไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้ว แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับช่องของศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ